ธุรกิจอะมันก็ต้องวิเคราะห์อะครับ ออนไลน์หรือออฟไลน์ดีกว่ากัน
ค่ะ
แนะนำเนี่ยผมก็จะมองว่าผมไลน์ดีกว่า ในยุคการตลาดยุคเนี้ยอันเนี้ยผมไม่เคยอัปเดตให้ใครฟังเลย คนจะซื้อของเพราะตัวคน ไม่ใช่เพราะสินค้าอย่างเดียวแล้ว สวัสดีครับเชิญนั่งครับพี่ มากี่ท่านครับเนี่ย
มามีคุณพ่อมาด้วย
อ๋อ แบรนด์อะไรครับเนี่ย
แบรนด์ป้าพีพีค่ะ
ป้าพีพี
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ล็อตแรกปะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ประเทศไทยนี่ว่ามัน่
ที บ้านเรายังกินยังใช้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ยากนะปลาแดก
อืม ครับ
น้ำชา
รับน้ำชาไหมครับ
มันมีกินมี
ตอนนี้ก็มีคนสั่งเยอะแล้วนะคะ
ไข่
อ๋อ มีออเดอร์แล้ว
ใช่มีแล้วค่ะ
อ๋อ
ไข่สองตัว
<laughs> เยอะเพราะว่าเวลาเราออกไปงานบริษัทเนี่ย
ไข่
ค่ะตอนนี้ก็ทำงานบริษัท
สมุนไพร นี่นะคะ
ไม่รู้
เพื่อนเยอะมากค่ะต้องการเยอะมาก
รู้ไหม
อ๋อ เหมือนเราไปโฆษณาก่อนแล้วอันนี้อยากถามอะไรบ้างอะครับ
มีทั้งจ้ามีทั้ง
อยากถามเรื่อง เนี่ยค่ะถ้าเราจะขาย ขายปลีกขายส่งเนี่ยเนาะค่ะ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันมันก็ก็จะต้องเป็นขายส่งแบบเอาไปฝากตามร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยาไปพูดเลย
อื
อืม
ม
ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนเนาะแต่ถ้าสมัยเนี้ยผมก็บอกเลยว่าตอนเนี้ยอัตราส่วนของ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 ตลาดเนี่ย มาในฝั่งของออนไลน์มากกว่าแล้ว แล้วมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
สังเกตดูแต่ก่อนใครเปิดหน้าร้านคนนั้นได้ขาย แต่ตอนเนี้ยใครเปิดหน้าร้าน ตอนนี้แทบไม่ค่อยได้ขายแล้ว จริงๆเราไม่ได้ทิ้งหรอก เพียงแต่ว่าเราทำเราเราทำการตลาดไว้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละ แล้วเราก็มาดูกันว่าอ่าอัตราส่วนหรือลูกค้าของเรานะมาจากที่ไหนมากกว่ากันอย่าง
ค่ะ
มากกว่ากันใช่ไหมคะ
เงี้ยครับ ใช่ อืม ลูกค้าผมบางคนเนี่ย ก็ไม่ได้ปังทางออนไลน์ แต่เขาไปปังเรื่องของ ร้านค้าส่ง
ตลาดนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเรา คือแนะนำอย่างนี้ เหมือนเราแบบหว่านแหไปก่อนน่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าหว่านแหปุ๊บหนองเนี่ย มันจะมีปลาตัวไหนอยู่ แล้วเราก็เหมือนธุรกิจอะมันก็ต้องวิเคราะห์อะครับว่าอ่าออนไลน์หรือออฟไลน์ดีกว่ากัน แต่ถ้าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะมองว่าผมจะบอกว่าออนไลน์ดีกว่า หนึ่งตรงที่เราไม่ต้องไปลงทุน
ค่ะ
ขายหน้าร้าน และขายออนไลน์มันทำมันมันทำราคาได้ดีกว่าขายหน้าร้าน การตลาดเนี่ยมันไปทุกยุคทุกสมัย มันมาตั้งแต่สมัยโบราณมาตั้งนานแล้วการตลาด แล้วมาการตลาดมันก็การตลาดจนถึงปัจจุบันเนี่ยวินาทีนี้การตลาดก็ยังอยู่ การตลาดคือการโฆษณา การทำยังไงก็ได้ให้แบรนด์สินค้าของเราเป็นที่รู้จักให้ได้มากที่สุดนี่คือการตลาดนึกออกไหมครับ สมัยแต่ก่อนมันก็จะเป็นการตลาดแบบไหน ออกโทรทัศน์ลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ออกวิทยุ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหน แต่มันเป็นออนไลน์ ทีเนี้ยคำว่าออนไลน์เนี่ยทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือกันหมดเลย ถูกไหมครับพี่
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยการทำออนไลน์เนี่ยเราจะทำแบบไหน มันจะมีคนอยู่สองแบบสองกลุ่มนะตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ เรื่องเดิมไม่ไม่พูดถึงละ มันล้าสมัยไปละ เรื่องปัจจุบันเนี่ยการทำ marketing ออนไลน์หรือการโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยเราจะโพสต์กันแบบไหน สมัยแต่ก่อนน่ะเอาสินค้าขึ้นมาตั้งถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าสินค้าชั้นราคานั้นราคานี้ดีแบบนั้นดีแบบนี้ แต่ก่อนมันรูปแบบเนี้ยมันเคยขายได้ ตอนนี้มันก็ยังพอขายได้อยู่ครับ แต่มันกำลังจะเป็นกราฟขาลง ในยุคการตลาดยุคนี้อันนี้ผมไม่เคยอัปเดตให้ใครฟังเลย แต่แต่แต่การตลาดตอนนี้คือการสร้าง personal branding การสร้าง personal branding ก็คือ คนจะซื้อของเพราะตัวคน ไม่ใช่เพราะสินค้าอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการทำ personal branding เนี่ย จริงๆ การทำ personal branding เนี่ยมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทีเนี้ยการทำ personal branding นั่นก็คือแบบไหน สมัยแต่ก่อนย้อนกลับไปดูครับในเพจของโรงงานเนี่ย จะเป็นยุคของการที่ยิง ad โฆษณา แล้วก็เอาสินค้าขึ้นมาตั้งแล้วก็โพสต์ขายทำกราฟิกสวยๆขาย ตอนนั้นอ่ะขายได้ขายดี แต่ยุคเนี้ยมันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว แต่ตอนเนี้ยจะเห็นว่าในสื่อ ผมออกมาสร้างตัวตนมากขึ้น ปรากฏว่ายอดขายดีกว่าตอนตอนนั้นแล้วก็ประหยัดค่า
ตอนตอนที่คน
ad ลงไปด้วย
อืม
การทำ personal branding เนี่ยมันต้องเป็นแบบไหน เราต้องปลอมไหม ไม่ต้องครับ เราใช้ชีวิตของเราโดยปกติเลย อ่า เราใช้ชีวิตของเราตามปกติเลย เพียงแต่ว่าเล่นใหญ่ เล่นชัดขึ้น ทำให้ชีวิตประจำวันของเราจริงๆอ่ะ ให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะพี่ อย่างเงี้ย อืม present ด้านไหนของเรา present ด้าน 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 ด้านที่เราคิดว่ามันน่าสนใจ เช่น สมมติว่า สมมติว่าพี่ พี่มีบุคลิกอยู่สิบแบบอย่างเงี้ยครับ อืม แต่แบบไหนที่มันจะส่งผลกับทำให้พี่ได้ขายของเนี่ย อืม นึกออกไหมครับ พี่ลองไปดูใน ใน TikTok หรืออะไรก็ได้พิมพ์คำว่าน้ำปลาร้าอย่างเงี้ย มันจะมีแบบขายโป้งๆ ขายตรงๆ กับสร้างคอนเทนต์ ทำยังไง พี่ พี่ลองไปดู reference แล้วก็ไปดู ไปดูเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวอย่างหลายๆตัวอย่างอะครับ แล้วก็เอามาทำในรูปแบบของตัวเอง อันนี้ก็จะแนะนำอีก อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าผมมองว่าเอาสินค้าขึ้นมาตั้งแล้วโพสต์ขายเลยอะ แล้วก็ยิง ad โฆษณา ผมว่ามัน มัน มันช้าแหละ มันมันเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม แล้วลอง ลองลุกขึ้นมาดูว่า อ่า การทำ การทำคอนเทนต์ หรือการทำการตลาดที่สร้างตัวตนอะออกมาเนี่ย อืม เอาอย่างพี่ พี่พีใช่ไหมครับ อืม พี่พีก็มีความเก๋ มีความ fierce ของตัวเอง เป็น เป็นคนที่แบบ ถ้าออกสื่อเนี่ยก็ ก็มีความน่าสนใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ผมมองว่าถ้า ถ้าวันหนึ่งคนรู้จักพี่พีมากขึ้นในมุมที่พี่พีเป็น
ค่ะ
เอ่อ มันไม่ได้ขายแค่น้ำปลาร้าไง พี่จะขายเซรั่มได้ พี่จะขายคอลลาเจน
อืมอืมอืม
พี่จะขาย อะไรหลายๆอย่างได้อย่างเงี้ยครับ